และผมได้ข่าวว่ามียุทโธปกรณ์ใหม่ มีตัวไหนบ้างครับ
ยุทโธปกรณ์ใหม่มาทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอ่าขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ อ่าผมจ่าเอกสอนรามหมดภัยครับเป็นพลขับรถอ่า awav ครับหรือแปดคูณแปดครับ
วันนี้เรามีภารกิจอะไรครับพี่
อ่าวันนี้ภารกิจของเราคือเป็นการฝึกเป็นหน่วยยกพลขึ้นบกครับหรือนบนยครับภารกิจก็คือเราจะทำการฝึกร่วมกับเรือครับฝึกยกพลขึ้นบกครับจากเรือสู่ฝั่งพร้อมด้วยฐานราบครับ
และผมได้ข่าวว่ามียุทโธปกรณ์ใหม่ มีตัวไหนบ้างครับ
อ่าตอนนี้ยุทโธปกรณ์ใหม่มาทั้งหมดเจ็ดคันนะครับก็คือเรียกว่าอ่า awav หรือแปดคูณแปดที่เราเรียกกันครับเห็นด้านหลังก็จะเป็นแปดคูณแปดล้อยาง
ครับ
ข้อดีของแปดคูณแปดล้อยางคือการจะดีในเรื่องการปฏิบัติการบนฝั่งครับ
ครับผม
เนื่องจากเป็นล้อยางสามารถวิ่งในระยะทางไกลไกลได้ครับ
ครับผม
แล้วก็ที่มีดีมาอีกข้อนึงก็คือจะเป็นส่วนในส่วนของป้อมปืน
ครับผม
ป้อมปืนก็จะเป็นป้อมปืนอัปเกรดใหม่ครับเป็นป้อมปืนที่สามารถวัดระยะด้วยเลเซอร์ได้
ครับ
ติดตามเป้าหมายได้ครับ
ในส่วนของยุทโธปกรณ์ใหม่เนี่ยครับคือทำไมเราถึงต้องอัปเกรดครับ
อัปเกรดเพื่อหนึ่งเลยก็ทดแทนตัวตัวเดิมครับที่มันได้ชำรุดไปครับอย่าง เอ วี ของเรารู้กันว่าอยู่มานานแล้วเลยได้อัปเกรดในตัวแปดคูณแปดมาเป็นรถของไทยทำเองด้วยการ
อ่ะ
maintenance มันง่ายกว่าครับ
จริงเหรอครับรถรถไทยทำเองเหรอครับอันนี้
อ่านี่เป็นรถไทยของของไทยทำเองครับเป็นของบริษัทชัยเสรีครับ
โอ้โห อ๋อโอเคครับโอเคครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวการฝึกจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
นะครับ ครับ